สวัสดีครับ พบกับผมบอสสุรกุลในช่อง BallIdol2019 แล้วนะครับ ซึ่งครั้งนี้ผมจะพูดถึง อักษรกรีกอักษร ละติน ต้องบอกกันนะว่าอักษรละตินเนี่ย จะมีทั้งสิ้น 26 ก็จะมีทั้งสิ้น 26 ตัว ถ้า ใน 26 ตัวนี้ก็จะมีอยู่ 26 คนด้วยกัน ไล่มาตั้งแต่ A B Z C D E ไปถึงตัว Z เพราะว่ามีทั้งสิ้น เพราะว่าไอดอลตัวที่จะคนแต่ละคนเนี่ยถ้าได้ตัวไหน ก็จะ ถ้าได้ตัวไหนก็จะดูดังนั้นเลย อย่างเช่นเนี่ย ขอให้เห็นก่อนนะ อักษร A ถึง Z เนี่ย มีทั้งสิ้น 26 ตัว แต่พอมาปุ๊บเราก็จะได้รู้ว่าใครได้เป็นเมม คนไหนได้เป็นตัวอักษรไหน นี่ เฉลย เนี่ยตัว ตั้งแต่ A B C เนี่ย A B C เนี่ย หนึ่งคนหนึ่งวงต้องบอกก่อนนะ เพราะว่าบางถ้าวงไหน ของวงไหนแกรดแล้วไปตรงกับตัวอักษร นั่นแหละ จะต้องมีการ เปลี่ยนละ ก็ต้องมีการเปลี่ยนยกเว้นแต่ว่าของ ถ้าหากว่ามีเหตุจำเป็นก็อาจจะต้อง ถ้าหากว่า ส่วนของ CM Cafe และ CMJ นะถ้าหากว่ามีการประกาศชื่อวงแล้วนั่นก็คือว่า คนนั้นจะต้องก็จะได้อยู่ของตัวอักษรนั้น ไปเลย ก็จะได้ตัวของตัวอักษรนั้นไปเลย โอเคก็คือของเป็นวง เมมก็คือชื่อในจะเป็นตัวอักษรวงตัวอักษรเดิม แต่ถ้าหากว่าเกิดจบการศึกษาแล้วเป็นตัวกับตัวอักษรนั่นแหละก็จะต้องเปลี่ยนเหมือนตัวอักษร O ซึ่ง เหมือนตัวอักษร O ซึ่งมีการเปลี่ยนเพราะว่าอะไร เปลี่ยนเพราะว่ามีการจบการศึกษาและ ของเมมคนหนึ่งใน Shining Stars ไง แล้วไปตรงกับตัว O เมื่อตรงกับตัว O ปุ๊บก็ต้องมีการโอนอักษรเนี่ยไปให้รีไลฟ์ให้ใครไป หรือถ้า หากว่าเมมเยอะพอก็จะให้เมม จะให้เป็นถ้าหากว่าวงไหนมีจำนวนสมาชิกมากพอ ก็จะให้ คนนั้นสืบต่อในฐานะ วง คนอื่นในวงเดียวกันนะแต่ถ้าหากว่า เมมไม่พอแล้ว ก็จะให้ของก็จะโยกไปให้ของต่างวงไปเลย ก็เป็นอัน จบเรื่องราวกันแล้วนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าแต่บางครั้งเนี่ยผมก็ เขียนเนื้อหาทั้งหมดใน Facebook เนี่ยเพจ Idol Style by Ball World One ก็ เขียนไว้ทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ